เราจงอย่าพากันไปหลงยึดติดยึดมั่นกับอะไรมากเกินไป จนลืมไปว่าจริงๆ แล้ว เราเป็นเพียงแขกที่มาเยือนโลกนี้ เพียงชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้น ไม่นานเราก็จะจากไป สุดท้ายก็เหลือแต่เพียงความว่างเปล่า เอาอะไรติดตัวไปไม่ได้เลยสักอย่าง ในระหว่างที่ทุกชีวิตเดินทางไปสู่วันสุดท้ายนั้น เราจงสร้างเหตุสร้างประโยชน์ให้แก่ตนเถิด การสร้างเหตุเพื่อเป็นสมบัติแก่ตนติดตามตนไปในภพหน้า ก็มีอยู่ไม่มากที่จะลงมือทำ นั่นก็คือ ทาน ศีล ภาวนา พระพุทธองค์ท่านได้ทรงเคยตรัสไว้ในสมัยพุทธกาลว่า หนทางแห่งความหลุดพ้นห้าประการ หนึ่ง มีการฟัง สอง มีการคิด สาม มีการเทศน์ให้ผู้อื่นฟัง สี่ มีการท่องบนต์สาธยาย และมีการพินิจพิจารณา และห้า มีการเจริญสมาธิเป็นตัวสุดท้าย